สวัสดีครับ เอฟ ซี แฟนช่อง และท่านผู้ชมทุกๆท่านนะครับ ผมยอดว่านเก่าๆก็จะพา เอฟ ซี และท่านผู้ชมทุกท่าน ไปฟังการ โทรสัมภาษณ์ระหว่างนนทิยาพารวย ก็พ่อเสถียรคนกรุงเทพ นะครับ เลขติดบนอย่างเดียวประกาศมาแล้วนะครับ ในงวดวันที่หนึ่ง พฤศจิกายนหกหกนะครับ ที่ได้ยังก็ตามไปฟังนำกันนะครับ เข้ามาแล้วก็กรุณากดติดตาม เป็นกำลังใจด้วยนะครับ ข้อมูลทั้งหมดนี้ก็นนทิยาได้แบ่งปันมาให้ ผมได้จัดทำเป็นคลิปเพื่อจะให้ เอฟ ซี และท่านผู้ชมทุกท่าน ได้ฟังไปรู้ได้รู้ไปนำกันทุกๆคลิปนะครับ สิเป็นในใดในตามไปฟังพร้อมๆกันกับผมเลยนะครับ ตามผมมานะครับ
ทุกคนนะคะมื้อนี้นนทิยาก็มีแนวทางตัวเลขเกี่ยวกับเลขติดเลขติดบนนะคะ เลขติดบนของพ่อเสถียรหรืออาจารย์เสถียรกรุงเทพนะคะงวดที่ผ่านมาเพิ่นให้แบบนี้นะคะ งวดวันที่ สิบหก ตุลาสองห้าหกหกเพิ่นให้เลขวิ่งเลขแลนเลขติดบนมีสามกับสี่นะคะ เลขออกสี่ สี่ หกนะคะ บนอย่างเดียวนะคะสำหรับเลขดับล่างข้างล่างดับสามนะคะสามกับบ่มีนะคะ เลขออกสี่สี่ล่างนะคะ งวดนี้พ่อเสถียรให้มาแล้วนะคะ จะเป็นตัวใด จะให้ไปฟังเสียงสัมภาษณ์ระหว่างนนทิยากับ พ่อเสถียรหรืออาจารย์เสถียรกรุงเทพงวดวันที่หนึ่งพฤศจิกายนสองห้าหกหกนะคะ
ฮัลโหล
พ่อสวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้าเป็นจะได้สบายดี บ่
สำบายดีชูตอนพ่อโทรมาตอนกลางวันหนูไปเสียหยามั่นค่ะ ก็เลยบ่ได้โทรกลับ
เออ จ้าจะบ่อยากบ่อยากว่างทำอะไรกันได้หรอก
หันโทรไปเห็นแม่บอกว่าพ่อ อ่า
เออไปมาแล้ว เจ้าอยู่
ค่ะ หนูก็เลยไป
ค่ะ
ข้างนอกเพิ่งย่างเขามาได้ยินเสียงโทรศัพท์
ค่ะค่ะ ค่ะ
อืมเลขของพ่อเลข เลขติดบนกับเขาเนาะ
จ้า
เลขสามกับเลขสี่
ครับ
พ่อโชคดีอยู่บ่ค่ะ
ก็ได้แต่แล้ว
อ๋อได้แล่นได้วิ่ง
ค่ะ
ว่าดับล่างดับล่าง อ่าดับสามล่างกับบ่มาเนาะ
ครับ
ไปออกสี่สี่ล่าง
โอเคครัวครับ
งวดนี้พ่อเฮ็ดไว้แล้วบ่ค่ะ
ได้เรียนแล้วลูก เพราะว่า ไอ้พ่อหวยออกพ่อก็เฮ็ดโลดเดี๋ยว ญาติญาติเขาว่า เอาเขาเจ้ามาลงนะ
อ๋อ ค่ะแม่นลอกเลียนการบ้าน มันก็มองได้หลายมุมล่ะพ่อ
ของพ่อวันนี้
มันก็
พ่อเอาเลยบ่ลูก
ค่ะหนูพร้อมแล้วค่ะ
เออ วันที่หนึ่งกับสอง
เลขเป็นเลขติดบนให้วิ่ง
จ้ะ
เอ่อ เลขติดบนมีหนึ่ง
อ่า กับสอง
มีสอง
อ่า
เน้นตัวใดค่ะ
วันนี้คือเราเลยลูกเป็นนี่
อ๋อบ่เน้นคือเก่า เป็นบนอย่างเดียว
บนอย่างเดียว
บนอย่างเดียว เลขดับล่างมีบ่ค่ะพ่อ
มีหนึ่งลูก
ดับล่าง
หนึ่ง
ดับ ดับล่าง
ไอ้เอา วันนี้เอาเอาลักร้อยไปฝากพระเจ้าน้ำในลูก
ค่ะดับล่างเดี๋ยวเด้อค่ะ
ครับ
ดับล่างนี่ ดับหนึ่งมันบ่ค่ะ
แม่นครับ
ดับหนึ่งตัวเดียว เลขหลักร้อยบ่พ่อ
ครับนี่มันมี มีสามมีสี่มีห้า
เลขหลักร้อย เลขหลักร้อยนี่เข้ามาจะงวดเหรอคะพ่อ
มันเข้าตามที่จริงมันเข้ามาที่กงวดแล้วลูกมันมารู้งวดเลยนี่มันเข้ามาสองงวดแล้ว
อ๋อ ค่ะ หลักร้อย หลักร้อยงวดนี้มีตัวใดแน่ค่ะ
มีมีสาม
มีสาม
สามสี่ห้า
สาม สี่ ห้า มีสามโตมันปะค่ะพ่อ
สามตัวสามตัว
สามโตมีหลักร้อย มีสาม มีสี่ มีห้า
อ่าแม่น
สิบ สิบก็งวดนี่รุดงวดหนึ่งมันป่ะ
ครับตามที่จริงมันบ่รู้ดอกเพราะว่ามัน
ค่ะ
ยังไงล่ะ
อ่างวดนี้มีสามมีสี่มีห้าเน้นตัวใดค่ะหลักร้อย
มัน
หรือหรือว่าเน้น
พ่อบ่เน้นเด้อพ่อบ่เน้นเพราะว่าสี่มันมาแล้วพอ
อ๋อบ่เน้นบ่เน้น
พอว่ามันบ่มานะหลักร้อย ก็มีแต่สามกับห้านั่นล่ะเพราะว่า
อ๋อเน้นสามกับห้าเดี๋ยวนะคะ เหมือนแล้วมันบ่ค่ะพ่อ
แม่นแล้วลูกมันแล้ว
อ่า เดี๋ยวหนูทวนจักหน้อยหนึ่ง อ่ะ แนวทางของอาจารย์เสถียรกรุงเทพงวดวันที่หนึ่งพฤศจิ
อย่าว่าอย่าว่าอาจารย์เนาะ
อ้าวให้หนูว่าจังได๋ซะ
แล้วก็พ่อซื่อๆ
อ๋อ เดี๋ยวหนูลบ
อ่ะ
อันอ่า แนวทางของพ่อเสถียรกรุงเทพงวดวันที่หนึ่งพฤศจิกายนสองห้าหกหก เลขวิ่งบนหรือเลขติดบนบนอย่างเดียวให้หนึ่งกับสองน้ำหนักพอกัน เอ่อสำหรับเลขดับดับล่าง งวดนี้ดับหนึ่ง สำหรับหลักร้อยหลักร้อย
แม่น
สิบกว่างวดรุดงวดหนึ่งนี่งวดนี้ให้มามีสามมีสี่มีห้า เน้นเลขสามก็เลขห้าเลขสี่บ่เน้นเพราะว่าเลขสี่เพิ่งออกไปงวดที่ผ่านมามันบ่ค่ะ
แม่นแม่น
น้องนิยาเข้าใจถือบ่
ถูกลูก
อ่าขอบคุณพ่อหลายๆเด้อค่ะที่ให้แนวทางนะคะงวดนี้ก็ขอ เอฟ ซี สวัสดีแนวทางของพ่อนะคะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ครับครับ ครับ
นะคะพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี กับสีไดยินนะคะ เสียงสัมภาษณ์ระหว่างนนทิยากับพ่อเสถียรกรุงเทพนะคะ นะคะ แนวทางของเพิ่นก็เป็นเลขติดบนนะคะ เลขติดบนก็เลขดับรางกับเลขหลักร้อยนะคะงวดที่ผ่านมานี่เพิ่นบ่ให้หลักร้อยมาเด้อค่ะงวดที่ผ่านมาเป็นแบบนี้นะคะหลักร้อยบ่ให้มาให้แต่เลขดับ ดับรางมันก็บ่มีสามนะคะเลขออกสี่สี่รางนะคะ เลขติดบนก็มีสามกับสี่นะคะเลขออกหกเอ่อสี่สี่หกนะคะ นะคะงวดนี้ก็เป็นแบบนี้นะคะสำหรับเลข เลขวิ่งเลขแลนเลขติดบนมีหนึ่งกับสองนะคะ ให้น้ำหนักเท่ากันนะคะ เลขดับล่างดับล่างคือหนึ่งไม่มาล่างนะคะ นะคะสำหรับเลขหลักร้อยนะคะเพิ่นบอกว่าสิบกว่างวดหลุดงวดหนึ่งแล้วก็เข้ามาสองงวดซ้อนนะคะ มีสามมีสี่มีห้านะคะ เลขหลักร้อย เน้นที่สามกับห้าเลขหลักเอ่อสี่หลักร้อยบ่เน้นนะคะ เพราะว่าเพิ่งออกไปงวดที่ผ่านมานะคะ นนทิยาก็ขอจบคลิปแนวทางนะคะ แนวทางของ พ่อเสถียรกรุงเทพงวดวันที่หนึ่งพฤษภาคมสองห้าหกหกไว้เพียงเท่านี้นะคะ คลิปหน้าพ้อกันใหม่สวัสดีค่ะ
ครับกับวางไว้ เอฟ ซี และท่านผู้ชมทุกท่าน คงสิได้ยินได้ฟังแล้วนะครับที่นนทิยา ได้สรุปเลขของ พ่อเสถียรกรุงเทพ เลขติดบนนะครับ สำหรับผมในท้ายคลิปนี้ก็ที่ สรุปอีกครั้งหนึ่งนะครับ พ่อเสถียรกรุงเทพ เลขติดบน ให้มาแล้วงวดวันที่หนึ่ง พฤศจิกายนหกหกนะครับ ติดบนนี่มันก็มี เลขหนึ่งกับเลขสองนะครับ เน้นทั้งสองตัวนะครับ บนอย่างเดียวนะครับ ส่วนเลขดับล่าง นับเลขหนึ่งนะครับ เลขหนึ่งดับ นั่นเลขข้างล่างนะครับ แล้วก็เลขหลักร้อยนะครับเลขหลักร้อยก็มีสามมีสี่มีห้านะครับ เพิ่นก็เน้นให้เลขสามกับเลขห้านะครับ ก็เลขสี่ว่ามาแล้วคือสิบ่มาอีกนะครับ ครับกับบางบาย เอฟ ซี และท่านผู้ชมทุกท่าน คงสิได้ยินได้ฟังแล้วนะครับ เปลี่ยนแนวทางการซื้อสลากกินแบ่งของรัฐบาลนะครับ ก็หวังว่าคงสิได้ยินได้ฟังแล้วนะครับสำหรับผมในท้ายคลิปนี้ก็สิยุติเพียงส่ำนี้ พบกันในคลิปต่อๆไปสำหรับคลิปนี้โชคดี สวัสดีครับ